สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงสะท้อนสื่อมีเดียโฟกัสประจำวันที่ 22 กันยายน พุทธศักราช 2568 ช่วงแรกของเสียงสะท้อนสื่อมีเดียโฟกัสวันนี้จับกระแสสื่อวันนี้ต้องเริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวของนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินชาญวีรกูล คุณอนุทินชาญวีรกูลให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนไว้เกี่ยวกับปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาน่าสนใจมาก ในขณะที่สังคมไทยเรากำลังถกเถียงเรื่องของปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาว่าจะมีการเปิดด่านเมื่อไหร่ รวมไปจนถึงการสร้างรั้วที่ชายแดน นายกรัฐมนตรีคุณอนุทินชาญวีรกูลก็บอกว่าเรื่องของการสร้างรั้วแนวชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ย ตอนนี้เองเนี่ยได้ทำความเข้าใจกับทหารแล้วว่า เมื่อตัวของท่านนายกรัฐมนตรีก็คือคุณอนุทินชาญวีรกูลได้เข้าบริหารประเทศแบบเต็มตัวเต็มหน้าที่เมื่อไหร่ ตรงนี้เองเนี่ยก็จะให้ทหารได้ตัดสินใจได้เต็มที่ ในขณะนี้เองเนี่ยนะครับตนเองเนี่ยยังไม่ได้มีอำนาจในการบริหารประเทศได้เต็มที่มีแต่สถานะของนายกรัฐมนตรีแต่ยังไม่มีคณะรัฐมนตรี ที่จะทำหน้าที่เพราะว่ายังไม่ได้เข้าถวายสัตย์ปฏิญาณตน แล้วก็ยังไม่ได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภา คุณอนุทินนายกรัฐมนตรีบอกว่าในการตัดสินใจของทหารเนี่ย รัฐบาลเคารพ แล้วก็จะให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ ส่วนรัฐบาลเองเนี่ยก็จะทำเรื่องการทูต และเงื่อนไขในการเจรจา ข้อตกลงต่างๆแต่ทั้งนี้เองเนี่ยก็ต้องมีความชัดเจนว่า เราไม่ยอมรับเงื่อนไขแต่เขาต้องยอมรับเงื่อนไขเราเท่านั้น จึงจะดำเนินการอย่างอื่นต่อไปได้ นายกบอกอยากให้มีความชัดเจนตรงนี้เพราะที่ผ่านมาเนี่ยมีแต่การคาดคะเน หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้นำ นะครับต่างประเทศผู้นำต่างประเทศมาล็อบบี้ตน นะครับนั่นก็แสดงว่ามันมีการล็อบบี้จริง คุณอนุทินบอกว่าผมล็อบบี้ไม่ได้ ผมไม่มีใครมาล็อบบี้ได้ ผมต้องทำให้กับคนไทย และประเทศไทยเท่านั้น ไม่มีการต่อรองเลยใด จนกว่าเขาจะรับเงื่อนไขที่เราตั้งไว้ ก็หมายถึงกัมพูชาจะยอมรับเงื่อนไขที่ไทยตั้งไว้นะครับ ซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ย นายกรัฐมนตรีบอกว่าการจะเปิดด่านเมื่อไหร่ คงจะต้องให้ทหารเป็นคนตัดสินใจ นะครับ คงจะต้องให้ทหารเป็นคนตัดสินใจ แล้วก็ย้ำว่ารัฐบาลจะทำหน้าที่ในเรื่องของ ด้านการทูตด้านการต่างประเทศ ส่วนเรื่องที่กัมพูชานะครับใช้โล่มนุษย์เข้ามากดดัน ในส่วนของ ทหารของไทย ที่บ้านหนองหญ้าแก้ว นะครับและก็บ้านหนองจานที่จังหวัดสระแก้วนั้น นายกบอกว่า สิ่งเหล่านี้เนี่ย ต้องถอนออกไปให้หมด เพราะว่าอยู่ในพื้นที่เขตของประเทศไทย เราจะไม่มีการเจรจาในระหว่างที่มีการกดดันหรือมีการติดอาวุธมีโล่มนุษย์เข้ามา ด่านชายแดนจะปิดต่อไป นอกจากนี้ อาจจะเพิ่มมาตรการควบคุมให้เข้มงวดมากขึ้นถ้าทำได้ถ้ากัมพูชา ยังมีท่าที แบบนี้อยู่นะครับนี่ก็ ชัดเจนนะครับในเรื่องท่าทีการแก้ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชานะครับ และนอกจากนั้นเองเนี่ยนายกเองเนี่ยก็ยังได้เร่งประสาน นะครับ ในการที่จะ ให้สำนักงบประมาณแล้วก็สำนักงานปกครอง ในการที่จะเร่งจ่ายเงินเยียวยาประชาชนชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งค้างมาตั้งแต่รัฐบาลที่แล้ว นะฮะ ซึ่งเรื่องนี้คุณอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ก็บอกว่าเงินเยียวยาชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาอันนี้เนี่ยเป็นหน้าที่ของตนโดยตรง จากส่วนที่ค้างมาตั้งแต่รัฐบาลที่แล้วและยังส่งเงินไปไม่ถึงมือผู้ที่ได้รับผลกระทบ แล้วก็ตอนนี้เองเนี่ย ถ้าได้เข้าปฏิบัติหน้าที่ นะครับนายกรัฐมนตรีและมีรัฐบาลที่ทำหน้าที่ได้อย่างเต็มตัว ก็จะเร่ง นะครับโดยจะสั่งการไปยังรัฐมนตรีที่รับผิดชอบ โดยเฉพาะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ที่ดูแลกำกับสำนักงบประมาณให้เร่งประสานงานกับฝ่ายปกครองแล้วก็กระทรวงมหาดไทย แล้วก็จังหวัดให้มีการเยียวยาครบทั้งหมด ไม่ นะครับไม่ว่าจะเป็นรายครัวเรือนต่างๆที่ได้รับผลกระทบรวมไปถึงธุรกิจชุมชนที่ได้รับผลกระทบ นอกจากนั้นจะต้องไปดูสถานะอื่นตามกฎหมายด้วย นะครับว่าจะชดเชยได้เท่าไหร่ และอีกสิ่งหนึ่งที่รัฐบาลจะต้องดำเนินการดูแลแก้ไข นั่นก็คือในส่วนสถานการณ์ชายแดน บางทีเนี่ย ทหารต้องออกไปซื้ออาหารด้วยตนเองโดยใช้เงินส่วนตัวออกไปก่อน ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็จะต้องหาทางที่จะสนับสนุนทุกทาง ถ้าเป็นปัญหา นะครับมันติดขัดตรงไหน นะครับ ก็แจ้งมาเพราะทหารอดไม่ได้เพราะทหารต้องทำหน้าที่ ในการปกป้องประเทศแล้วก็ทำหน้าที่ในการรบ ส่วนเรื่องที่จะมีการเดินทางไปประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติที่สหรัฐอเมริกา นายกรัฐมนตรีอนุทินบอกว่าจะมีการหารือกับกระทรวงการต่างประเทศ ซึ่งต้องเช็คระเบียบว่า ถ้ายังไม่แถลงนโยบายของรัฐบาล เราไปปฏิบัติหน้าที่ต่างประเทศได้หรือไม่ แต่จริงๆเนี่ยการไปประชุมสมัชชาใหญ่ที่ UN ในวันที่ 26 กันยายนที่จะถึงนี้เนี่ย ส่วนตัวเนี่ยก็ควรจะไปในฐานะเราเป็นประเทศไทย และประเทศกัมพูชาก็ร้องเรียนไว้เยอะ ซึ่งเราต้องถือโอกาสนี้ที่จะชี้แจง ให้เข้าใจว่าประเทศไทยเป็นฝ่ายถูกกระทำมาโดยตลอด และฝ่ายที่เสนอข้อมูลบิดเบือนต่อสังคมโลกนั้นก็คือกัมพูชา ส่วนเรื่องที่ การเพิ่มพื้นที่ของประเทศเราในเวทีโลกเนี่ยคุณอนุทินก็บอกว่า ทำความเข้าใจให้เขาเห็น ว่าเราไม่ได้ทำในสิ่งที่ผิดกติกา เราไม่ต้องการเพียงแค่จะเพิ่มพื้นที่ของเรา ในเวทีโลกแต่เราต้องการชี้เขาเห็นว่า ความขัดแย้งที่ผ่านมา เราไม่ได้ทำอะไรผิดกติกา ส่วนเรื่องภายในประเทศเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้น คุณอนุทินก็บอกว่า ตอนนี้เองเนี่ยได้ไปคุยกับสมาชิกวุฒิสภาหรือสว แล้วก็ได้ประสานงานไว้ด้วยนะครับตรงนี้เองอยู่ที่ทางพวกเรา ซึ่งเห็นว่าสสบอกว่าภายในต้นเดือนนี้จะเริ่มดำเนินการแล้ว พร้อมยืนยันว่าไม่มีหรอก ไม่มีให้ใครไปคุยกับใคร ที่เป็นข่าวว่าเราไปคุยเราไปประสานงานมาเนี่ย ไม่ได้มี นะครับ ถ้ารัฐธรรมนูญร่าง ที่ยกขึ้นมามีเหตุมีผลไม่ใช่แค่นายกคนเดียวจะไปคุยกับใครได้ ทุกคนต้องช่วยกัน และขอให้มีการสนับสนุน ในการที่จะผ่านร่างที่ยกร่างขึ้นมาเสร็จ แล้วเห็นร่วมกันว่าใช่เราต้องขอความสนับสนุนจากทุกฝ่าย แต่เรื่องที่มีข่าวว่าไปคุยกับสวมาอย่างนู้นอย่างนี้เนี่ยยังไม่มี นะครับอ่ะนี่เข้าใจตรงกันนะตรงนี้ก็ยืนยันว่ายังไม่มีเนี่ยแหละฮะ ส่วนเรื่องที่ พรรคเพื่อไทย นะครับเขาบอกว่า จะอภิปราย นะครับ ในส่วนของรัฐบาล เนี่ยนะฮะ เรื่องที่พรรคเพื่อไทยเขาจะอภิปรายเนี่ยนะครับมันก็มีอยู่2เรื่องหลักๆที่พรรคเพื่อไทยเขาบอก นะครับคุณอนุทินก็บอกจะอภิปรายอะไรยังไม่ได้บริหารงานเลย เนี่ยนะฮะ มันก็เลยกลายเป็นประเด็นโต้ตอบกันไปมานะครับว่าเอ๊ะ ก็ยังไม่ได้บริหารประเทศเลยแล้วจะอภิปรายอะไร เรื่องของเรื่องก็คือพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับ เขาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน แล้วคนที่ออกมาให้ สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเนี่ยก็คือคุณชนินทร์ รุ่งธนเกียรติรองโฆษกพรรคเพื่อไทย ก็บอกว่ากรณีที่รัฐบาลชุดใหม่ภายใต้การนำของพรรคภูมิใจไทย รัฐบาลชุดใหม่ ควรจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยการซื่อสัตย์สุจริต ยึดผลประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติเป็นที่ตั้งมากกว่าผลประโยชน์ของพวกพ้องหรือมีเจตนาในการเข้ามาสะสางปัญหาคดีที่พรรค ภูมิใจไทยกำลังเผชิญอยู่เพราะวันนี้สิ่งที่หลายคนมีความกังวลนั่นก็คือเรื่องของคณะรัฐมนตรี เขากังวลเรื่องความซื่อสัตย์สุจริต เป็นที่ประจักษ์และผลประโยชน์ทับซ้อนรวมถึงมีความเชื่อมโยงเกี่ยวกับกลุ่มอิทธิพลทางการเมือง ซึ่งไม่ใช่แค่รัฐมนตรีที่เป็นสายล่อฟ้าที่เคยครหาในอดีต ปัจจุบันเนี่ย อาจเรียกว่าเป็นรัฐมนตรีสายประสาทฟ้านะครับหรือรัฐมนตรีประสาทสายฟ้า connection ที่อยู่ จะเข้าไปสร้างปัญหาในการตรวจสอบและดำเนินคดี ของหน่วยงานต่างๆแล้วก็บอกว่าตอนนี้ พรรค เพื่อไทยเตรียมที่จะอภิปรายอยู่2เรื่อง หรือคือเรื่องคุณสมบัติของรัฐมนตรีแต่ละคน รวมไปถึงความรู้ความสามารถรวมไปถึงการขาดแห่งผลประโยชน์ นะฮะ แล้วก็ จะไปถึงเรื่องของกรณีที่ มีการชี้มูลความผิด นี่เขาว่าอย่างนั้นเลยนะก็บอกว่าที่คณะกรรมการ ป้องกันปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.นะครับ นี่ว่าไป ทางด้านของคุณอนุทินก็บอกว่า จะอภิปรายอะไร นะครับคุณอนุทินบอกจะอภิปรายอะไรยังไม่ได้บริหารเลย นะฮะ ซึ่งเรื่องนี้ก็กลายเป็นประเด็นฮือฮา นะฮะ คุณอนุทิน บอกว่า เรื่องนี้เนี่ย ขอให้บริหารก่อนได้ไหม นะครับ แล้วค่อย มาว่ากันนะครับคุณอนุทินบอกอย่างนี้ครับ บอกว่า กรณีที่พรรคเพื่อไทยเตรียมสี่ขุนพลอภิปรายชำแหละนโยบายของรัฐบาลที่จะแถลงต่อรัฐสภา เป็นสิทธิและหน้าที่ของสสสามารถทำได้ นี่ท่านนายกอนุทินชาญวีรกูลพูดแบบนี้นะ แล้วก็บอกว่าตนเองก็มีข้อมูลที่จะชี้แจง หากมีการอภิปรายตั้งข้อสงสัยในเรื่องใด แต่ยืนยันว่าจะไม่ชำแหละคืน นะครับ ส่วนกรณีที่บอกว่ามีเรื่องของ คณะรัฐมนตรี ที่ถูกพรรคเพื่อไทยระบุว่าเป็นปราสาทสายฟ้า connection คุณอนุทินบอกโอ้โห แล้ว connection ที่เกิดก่อนหน้านี้ล่ะไม่กลับไปถามตัวเองก่อนเหรอไม่ต้องมาถาม ผมหรอก นะครับ เพราะว่าในส่วนของพวกผมเองเนี่ยไม่ทำในแบบที่พวกเขาทำนี่ คุณอนุทินก็ย้อนสอนไปยังพรรคเพื่อไทยแบบนี้เลย นะครับ แล้วก็บอกว่า กรณีที่พรรค เพื่อไทยประกาศตัวเป็น พรรคฝ่ายค้านอิสระไม่ร่วมกับพรรคประชาชน ในการทำหน้าที่ ตรวจสอบหรือทำหน้าที่ฝ่ายค้านเนี่ยคุณอนุทินก็บอกไม่เป็นไรเวลามีแค่4 เดือน หลังจากแถลงนโยบายยุบสภาแน่นอนเพราะฉะนั้นรักกันไว้เถิดนะครับต้องรักกันให้มากๆส่วนการปฏิบัติหน้าที่แต่ละฝ่ายก็ทำกันไป นี่ก็คือเรื่องของ ความเคลื่อนไหวของนายกรัฐมนตรีนะครับ ความเคลื่อนไหวของนายกรัฐมนตรี เอาละ เนื่องจากความเคลื่อนไหวของนายกรัฐมนตรีแล้วไปดูเรื่องนี้หน่อย นะครับเป็นประเด็นร้อนเลย นั่นก็คือเรื่องของมีการออกมาทวงตำแหน่งประธานสภา นะครับ คุณพลพีสุวรรณชวีสสนครราชสีมาพรรคภูมิใจไทยก็ได้โพสต์ Facebook บอกว่าวันนี้พรรคเพื่อไทยและพรรคประชาชาติเป็นฝ่ายค้านสมบูรณ์แบบแล้วจะลาออก จากประมุขสภากี่โมง แล้วก็บอกว่าเรื่องดังกล่าวเป็นมารยาททางการเมือง ซึ่งตัวอย่างมีให้เห็น นี่มาง่ายสั้นแต่เป็นประเด็น นะครับ เป็นประเด็นเรียกว่าทวงเก้าอี้ประธานสภากันเลยล่ะนะฮะ แต่ก็คิดว่าเรื่องนี้เนี่ยคงจะเป็นเรื่อง ที่จะมีการพูดกันทั่วบ้านทั่วเมือง เนี่ยแหละฮะ คุณพลพีบอกว่าก็ตอนนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยเองพรรคประชาชาติเองเนี่ยนะครับก็เป็นฝ่ายค้านแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย เก้าอี้ประธานสภาก็ต้องคืนมา นี่ก็ว่ากันไปแต่ตอนนี้เนี่ยมันจะเป็นความเคลื่อนไหวในเรื่องของการที่จะโจมตีกันทางข้อมูลข่าวสาร เพราะว่าตอนนี้เนี่ย เขามีเรื่องของการเลือกตั้งซ่อมกันด้วยไง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้อง ปฏิบัติการข่าว นะครับที่จะ ทำลายภาพลักษณ์ความน่าเชื่อถือของแต่ละพรรค นะครับในการที่จะ ให้เสียรังวัดทางการเมือง นี่แหละฮะ ไปดูทางด้านของสมาชิกวุฒิสภาหน่อย วันนี้สมาชิกวุฒิสภา เขาก็จะนะครับพิจารณารายงาน เรื่องของผลการศึกษาเรื่อง Entertainment Complex เนี่ยนะฮะ ก็ปรากฏว่า ในวันพรุ่งนี้เนี่ย นะครับ จะมีการ นัดหมายประชุม ของกรรมาธิการ ซึ่งในส่วนของตรงนี้เนี่ยนะครับกรรมาธิการเขา จะเสนอ รายงานเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้กับ ส่วนของรัฐสภา ก็คือสมาชิกวุฒิสภาครับก็คือ เขาจะมีการประชุมของ วุฒิสภา ซึ่งเขาจะพิจารณารายงานการศึกษาของคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาการเปิดสถานบันเทิงครบวงจรหรือว่า Entertainment Complex ซึ่งมีนายแพทย์วีรพันธ์สุวรรณมัยสมาชิกวุฒิสภาเป็นประธาน นะฮะ วันนี้ เขาก็จะสรุปกัน แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะนำเข้าสู่ การประชุม สมาชิกวุฒิสภา สำหรับเนื้อหาการศึกษาเนี่ยก็มีสาระสำคัญนะครับที่เขาศึกษากันเนี่ย ซึ่งจะเป็นการศึกษารายละเอียดของร่างพระราชบัญญัติประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจร ของรัฐบาล สมัยคุณแพทองธารชินวัตรเป็น นายกรัฐมนตรี เพื่อที่จะนะครับ มาดูว่ามันสมควรจะผลักดันต่อไปไหม นะครับหรือว่าจะต้องหยุด นะครับ ซึ่งเขาบอกว่า ในเรื่องของโครงการ Entertainment Complex เนี่ย ในร่างกฎหมาย ที่เขาทำการศึกษาเนี่ยบอกว่า คาสิโนเนี่ยเป็นองค์ประกอบ หลักเป็นนโยบายที่ตั้งอยู่บนสมมติฐาน ที่ขาดหลักฐานเชิงประจักษ์ถึงความเหมาะสมในบริบทของประเทศไทยอีกต้องแฝงไปด้วยความเสียหายหลายมิติ นะครับไม่ว่าเรื่องของ ผลกระทบทางเศรษฐกิจก็เขาเรียกว่า ผล ได้ทางเศรษฐกิจที่กล่าวอ้างไว้เนี่ยมันก็ไม่มีความชัดเจน ด้านความคุ้มค่าในการลงทุนมองอีกด้านหนึ่งมันจะเป็นผลกระทบกับทางเศรษฐกิจซะด้วย นะครับแล้วมันก็เป็นกิจกรรมที่ไม่ก่อให้เกิด รายได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องระมัดระวังแล้วก็ต้องทำการศึกษา วันนี้ประชุมกรรมาธิการเพื่อที่จะสรุปรายละเอียดแล้ววันที่ 23 ก็คือพรุ่งนี้เนี่ย ก็จะส่งเรื่องเข้าสู่กระบวนการพิจารณา ของที่ประชุม สมาชิกวุฒิสภา จากการศึกษาของกรรมาธิการ ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยครับ เรื่องนี้น่าสนใจ ไปดูเรื่องของกรมควบคุมโรคหน่อย วันนี้กรมควบคุมโรคเขาก็ออกมาย้ำ เตือนประชาชนว่าช่วงฤดูฝนเนี่ย นะครับก็บอกประชาชนยังต้องเฝ้าระวังโรคติดต่อระบบทางเดินหายใจ ก็บอกว่าในสัปดาห์นี้มันสูงมากกว่าสัปดาห์ก่อน ไม่ว่าจะเป็นโรคไข้หวัดใหญ่ โรคติดเชื้อไวรัส RSV นะครับ ตรงนี้เองเนี่ยกรมควบคุมโรคเนี่ยเขาก็ขอให้ประชาชนยึดหลักปิด ล้างเลี่ยงหยุด แล้วก็รักษาสุขอนามัย ส่วนบุคคล ซึ่งมันจะสามารถป้องกันโรคติดต่อได้เนี่ยนะฮะ ปิดก็คงจะปิดจมูกล้างมือล้างไม้ทำความสะอาดเลี่ยงในสิ่งที่จะไปปะปน นะครับ กับ สังคมชุมชน ที่มันมากไปด้วยผู้คน นะครับ เนี่ยนะ เขาบอกยอดของผู้ป่วยมันสูงมากเอาซะหน่อยนะ ก็บอกว่า ผู้ป่วยเฉพาะโรคไข้หวัดใหญ่และโรคติดเชื้อไวรัส RSV เนี่ย เขาบอกว่ามันมีผู้ป่วยเพิ่มขึ้น 30,055 ราย นะครับ แล้วก็ ติดเชื้อไวรัส RSV เนี่ย 3,454 รายคือติดเชื้อไข้หวัดใหญ่เนี่ย 30,055 คน ติดเชื้อไวรัส RSV เนี่ย 3,454 คน นี่เขาประเมินสถานการณ์โลกตั้งแต่วันที่ 1 เดือนมกราคมจนถึงวันที่ 20 กันยายน นะครับเขาบอกว่าถ้าจะมองผู้ป่วยสะสมตอนนี้ป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่เนี่ย 555,074 คนเสียชีวิตไปแล้ว 59 คน แล้วกลุ่มที่มีอายุติดต่อและมีอันตรายต่อการติดต่อเนี่ย นะครับเขาบอกว่า ตอนนี้เนี่ยอยู่ในกลุ่ม นะครับเด็กอายุ 5-9 ปี สูงที่สุดนะ แล้วก็รองลงมาก็คือตั้งแต่แรกเกิดถึง 4 ปี นี่ไข้หวัดใหญ่จะมีผลระบาดกับเด็กมาก เอาละครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าว่ากันต่อในช่วงที่2ของเสียงสะท้อนสื่อมีเดียโฟกัสครับ